การศึกษาในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นการศึกษาที่เราสร้างคนเก่งเหนือสิ่งใด นี่นักเรียนทุกคนก็จะต้องแข่งขันกันเอาชนะกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทำให้เกิดความเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นการที่เรามี โทรทัศน์ช่องทรูปลูกปัญญาเกิดขึ้นเนี้ย เป็นวิธีการที่เราจะสอนเด็กตั้งแต่เล็กๆ ให้มีความรู้คู่คุณธรรม นะฮะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เนื่องในโอกาสที่ช่องทรูปลูกปัญญา ได้ มาครบรอบ1 ปี ก็ขออวยพร ให้ช่องได้มีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีแต่ความสำเร็จ มีแต่สิ่งที่ดีที่งามที่จะมอบให้กับทุกๆคน